สบายดีทุกคน มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งเด็กน้อยสามปี แต่งกินเนาะ <laughs> มัน นี่มันจะยุ่งบ่ มันเจ้าไรบ่ มันเจ้าไรบ่ มันจะยุ่ง กำลังคู่ซีนเนาะทุกคนเนาะ จะยุ่งชาโอ บางบานคู่ซีนเนาะ ฮะ <laughs> เพิ่นบอกให้กินเนาะทุกคนเนาะ <laughs> อันเจนอันเจนอันเจนตัวน้ำอันเจนเออตกหวังว่า <laughs> อันเจนเอ้ไม่ดำแม่